ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับทุกคน วันนี้นะครับ เราจะมารีวิวกัน หน้าจอของเราตอนนี้นะครับ ก็จะมีพวกสัตว์ป่าทั้งหลายนะครับ และสิ่งที่เราจะมารีวิววันนี้ก็คือ พวกสัตว์ป่าด้วยกันนั่นเองนะครับ ก็วันนี้ก็จะเป็นนี่นะครับ อยู่ในถุงเต็มเลยนะครับ มันจะเป็น Animal Kingdom นะครับ ดูด้านนี้ดีกว่านะครับ นี่เห็นชัดๆ Animal Kingdom ก็ต้องบอกว่า เซตนี้นะครับ จะเป็นสัตว์ที่ตัวเล็กกว่า ที่เห็นข้างหลังนี้นะครับ เล็กกว่าพอสมควรกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ยังไงเรามาลองดูดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรกันบ้าง ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ว่ารอบนี้คงจะต้องใช้หลาย part นะครับ กว่าจะเสร็จเพราะว่ามันมีสัตว์เยอะมากนะครับ ประมาณห้าสิบตัวนะครับ ก็เริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ขออนุญาตแกะถุงสักครู่หนึ่งนะครับ ก็นี่นะครับ ใช้คัตเตอร์กรีดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เหลือแต่เปิดปากถุงนะครับ เอาสัตว์ออกมารีวิว เอาละครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรข้างในถุงบ้างนะครับ ก็ขอเริ่มจากนี่นะครับ มีน่าจะเป็นรั้วขอกรั้วมาให้นะครับ นี่ให้มาเยอะทีเดียว นี่รั้วนะครับ แล้วก็ต้นไม้ นี่นะครับ สักครู่นะครับ ต้นไม้ต้นนี้ นี่ต้นไม้ก็ถือว่าสวยใช้ได้นะครับ ต้นไม้ของมัน ที่เอามาให้นี่เป็นพุ่มเป็น ก็สวย อ่าวางไม่ได้นะครับ เดี๋ยวคงต้องใช้ดินน้ำมัน แล้วก็มี เหมือนจะเป็นกอหญ้านะครับ กอหญ้ากี่กอ นี่นะครับ กอหญ้า ให้มากอหญ้ามาสองกอนะครับ นี่คราวนี้ก็ อ้าวไม่ยังมีอีกนะครับ นี่นะครับ กอที่สาม ก็เอาไว้ทำกรงนะครับ ก็มาดูสัตว์ดีกว่านะครับ เดี๋ยวขอเก็บ เก็บออกออกออกไปเก็บไว้ก่อนนะครับ accessory ของมัน ก็เริ่มจากสัตว์ที่รู้จักกันก่อนนะครับ ตัวแรกนะครับ นี่เจ้าตัวนี้ ดูสีก็น่าจะรู้แล้วนะครับโน่นมีมีเพื่อนอยู่นะครับ เจ้าตัวนี้ก็คือเจ้าเสือโคร่งนะครับ Tiger นี่นะครับ เสือโคร่งอ่ะตกแล้วครับ ขออนุญาตครับเอาวางได้ ตัวต่อไปนะครับ จะเป็นอ้าวตัวนี้ไม่ซ้ำกับตัวเก่าที่มีนะครับ ตัวเล็กกว่ามากนะครับต้องขอบอกว่าตัวเล็กมาก เจ้าตัวนี้ก็คือ camel อูฐนะครับ นี่ตัวใหญ่ยืนได้ด้วยนะครับ ขออนุญาตวางถุงแป๊บนะครับ หนักเหมือนกัน เจ้าตัวนี้นะครับ หมีขาวนะครับ polar bear นี่นะครับ นี่นะครับเพื่อนของมันตัวเดียวชนิดเดียวกันนะครับอยู่ข้างหลัง กล้องอาจจะมัวหน่อยนะครับไม่โฟกัสก็สักครู่นะครับ โอเค นี่นะครับ polar bear ชอบอยู่ในน้ำวางไว้ในน้ำเลย ตัวต่อไปนะครับ มันก็คือเจ้า zebra ม้าลายนั่นเองนะครับ นี่เจ้าตัวนี้ก็คือม้าลาย อยู่ในทุ่งแอฟริกานะครับ อ่ะม้าลายยืนบนน้ำแล้วไม่เป็นไร ตัวต่อไปนะครับ เจ้าตัวนี้ มันก็คือสิงโตนะครับ lion นี่นะครับสิงโต ตัวเล็กนะครับตัวเล็กกว่าตัว ที่เรามีพอสมควรเลย แต่สำหรับน้องๆหนูๆนะครับบอกเลยว่า น่าติดตามน่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับ มาดูตัวต่อไปดีกว่าครับ นี่เจ้าตัวนี้ นี่นะครับ นี่จะเห็นว่าที่ หน้าท้องของมันนะครับอาจจะมองไม่ค่อยชัดแต่มีลูกของมันอยู่นะครับ เจ้าตัวนี้ก็คือเจ้าจิงโจ้นะครับ ที่อยู่อาศัยของมันก็คือออสเตรเลียนะครับ ก็ถ้าภาษาอังกฤษก็คือ kangaroo นี่นะครับ ก็เจ้าจิงโจ้ โอ้เซตนี้นะครับยืนได้หมดทุกตัวนะครับ ตัวต่อไปดีกว่านะครับ โอ้เจ้าตัวนี้ละกันนะครับ เจ้าตัวนี้รู้จักกันหรือเปล่า มันเป็นกวางชนิดนึงนะครับกวางตัวนี้ใหญ่มากนะครับ มันคือกวางมูสนะครับมูส นี่ท้องถิ่นอาศัยอยู่อเมริกาแล้วก็ยุโรปนะครับ ก็เป็นกวางเมืองหนาวว่างั้นเถอะ นี่นะครับ เจ้ากวาง กวางมูสนะครับ ตัวต่อไปนะครับ เจ้าตัวนี้นี่ เจ้าตัวนี้ก็คือเจ้าแรดนะครับ ไรโน นี่ตัวเล็กนะครับแต่ว่า ก็วัสดุอะไรก็ถือว่าโอเคนะครับเจ้าพวกนี้สวยมาก ไรโนนะครับ มาดูตัวต่อไปกันดีกว่า นี่นะครับ อันนี้ก็กวางเหมือนกันนะครับ อ่าไม่โฟกัสเลยแล้วครับแป๊บนึงนะครับ นี่เจ้าตัวนี้นะครับ เจ้ากวาง ก็คือ deer นี่นะครับ ไม่ใช่กวางมูสนะครับ แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นกวางพันธุ์อะไรเหมือนกัน ก็อ่ะตัวสุดท้ายของคลิปนี้แล้วกันนะครับ ได้กี่ตัวแล้วเนี่ย เจ้าตัวนี้ก็คือฮิปโปโปเตมัสนะครับ ฮิปโปหรือบ้านเราเรียกฮิปโปนั่นเองนะครับ สัตว์อันตรายของแอฟริกาเหมือนกัน มักจะอาศัยอยู่ในน้ำนะครับ ฮิปโปโปเตมัส นี่นะครับ ก็ ก็สวยใช้ได้นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ เดี๋ยว เราต้องมี อี พี สองแล้วนะครับ เพราะว่าคลิปมันจะยาวเกินไปแล้ว ก็รอติดตาม อี พี สอง ได้เลยนะครับ ก็กลับมาพบกันในคลิปที่สองของการรีวิวนะครับ รีวิวสัตว์โมเดลตัวเล็กๆของเรา กันอีกเป็น อี พี ที่สองนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ครั้งก่อนที่บอกว่ามีประมาณห้าสิบตัว จากที่ได้นับมานะครับ ก็มีประมาณสามสิบกว่าตัวมั้งครับเนี่ย ก็ไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มรีวิวตัวต่อไปเลยดีกว่านะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ ตัวต่อไปของเราตัวที่สิบเอ็ดนะครับ นี่มันก็คือหมีแพนด้านั่นเองนะครับ นี่นะครับหมีแพนด้าแพนด้า นี่ภาษาสำเนียงภาษาอังกฤษอาจจะไม่ค่อยได้นะครับ แต่ใจรักครับ ก็แพนด้าเสร็จแล้วมาหมีอีกตัวนึงครับ เจ้านี่ก็คือหมีกริซลี่นะครับกริซลี่ นี่นะครับ เจ้าหมีกริซลี่ของเรา หมีตัวใหญ่นะครับ ตัวนี้ชอบกินปลาแซลมอน ตัวต่อไปดีกว่านะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ เจ้าสัตว์น้อยน่ารักของเรานะครับ ถึงจะบอกว่าน่ารักนะครับ ต้องขอบอกไว้เลยว่าเจ้าตัวนี้นี่ เป็นสัตว์ที่กลิ่นกลิ่นแรงมากเลยนะครับ มันก็คือโคอาล่า โคอาล่านะครับ หมีโคอาล่า ก็ตัวที่เท่าไหร่แล้วครับ สาม หก เก้า สิบสองแล้วนะครับ ตัวที่สิบสาม เจ้าตัวนี้นะครับ เจ้าตัวนี้ นี่ลายพร้อยมาเลย นี่นะครับ รู้จักกันไหมครับนี่ ไม่ใช่เสือดาวนะครับ เจ้าตัวนี้ ตัวนี้เป็นเสือชีต้านะครับ ชีต้า นี่นะครับ เสือชีต้า ก็อยู่ในแอฟริกาเหมือนกันนะครับ ก็เป็นสัตว์ที่วิ่งเร็วที่สุดในโลกนะครับ สัตว์บกที่วิ่งเร็วที่สุดในโลก มาดูตัวต่อไปดีกว่านะครับ ตัวที่สิบเท่าไหร่แล้วครับ สิบสี่นะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ ช้าง มันก็คือ elephant นี่นะครับ ช้าง ก็รอบนี้ตัวเล็กนะครับแต่ว่ามีเยอะใช้ได้เลยนะครับ สามสิบสี่สิบ ตัวเลย อาจจะไม่ค่อยชัดนะครับกล้องมันโฟกัสไม่ค่อยติดเพราะตัวเล็กเกิน ช้าง ก็ผ่านไปแล้ว สิบสี่ ตัวนะครับตัวที่สิบห้าดีกว่า ตัวที่สิบห้านะครับตัวตัวนี้ นี่นะครับรายละเอียดยังไม่ค่อยเยอะนะครับโมเดลพวกนี้ เจ้าตัวนี้ก็คือลิงนะครับ monkey นี่เจ้า monkey เจ้าลิงของเรานะครับ จอมซนเลยแล้วครับตัวพวกนี้เนี่ย ยืนได้หรือเปล่ามันจะยืนไม่ค่อยได้ ก็ monkey เสร็จแล้วตัวที่สิบหกดีกว่า เจ้านี่นะครับ อาจจะไม่เป็นที่คุ้นตาแต่มันเป็นสัตว์ที่น่ารักนะครับอยู่กันเป็นฝูง แน่นอนว่าอยู่ที่แอฟริกานะครับมันก็คือตัว เจ้า meerkat นะครับ meerkat ก็ อยู่ในรูนะครับที่แอฟริกา ก็ถือว่าเป็นสัตว์น่ารักอย่างตัวหนึ่งเลยนะครับ ตัวต่อไปดีกว่านะครับรู้จักกันดีอยู่แล้วตัวนี้ นี่นะครับ มี มีญาติอยู่ด้วยนะครับนี่ยืนอยู่ นี่นะครับมุมซ้ายมุมขวาไม่ใช่มุมซ้ายนี่เจ้ายีราฟ ยีราฟนี่นะครับยีราฟของเรา สัตว์ที่สูงที่สุดในโลกตอนนี้นะครับสัตว์บกที่สูงที่สุดในโลก ตัวต่อไปนะครับ ก็ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะรู้จักชื่อหรือเปล่าแต่มันอาจจะเป็นวัวมัดนะครับ วัวมัดนะครับ ก็ อยู่ใน อเมริกามั้งครับเนี่ยอยู่เขตหนาว ก็โดนล่าไปเยอะมากนะครับช่วงหนึ่ง โดยพวกอินเดียนแดงด้วยแล้วก็พวก ยุโรปที่เข้าไปตั้งถิ่นฐานด้วยนะครับเจ้าวัวตัวนี้โดนล่าไปเกือบสูญพันธุ์ไปช่วงหนึ่ง ตัวต่อไปนะครับ นี่เจ้าตัวนี้นะครับสัตว์ ตระกูลสุนัขแหละครับตัวนี้ เดี๋ยวขอซูมดูนิดนะครับ นี่นะครับเจ้าจิ้งจอกนั่นเองนะครับ Fox จิ้งจอกนะครับจิ้งจอกมีอยู่เกือบทุกพื้นที่ทั่วโลกนะครับ แต่ว่าก็มีสายพันธุ์ต่างกันไปอีก ก็ตัวนี้ก็คงยังบอกไม่ได้นะครับว่าสายพันธุ์อะไร ก็รวมกลุ่มไว้ก่อนนะครับ ก็สิบเก้าตัวไปแล้วนะครับตอนนี้ มาดูตัวสุดท้ายของวันนี้ดีกว่านะครับคลิปนี้ของเรา นี่นะครับจระเข้ Crocodile นี่นะครับ Crocodile ก็จระเข้นะครับ มีหลายพื้นที่เหมือนกัน อันตรายมากนะครับ จอมซุ่มโจมตีของเรา ก็จระเข้ที่ขึ้นชื่อก็จระเข้แม่น้ำไนล์นะครับ อยู่ในแอฟริกา ตัวใหญ่ฆ่าคนไปปีนึงก็หลายคนเหมือนกัน นี่นะครับ Crocodile ก็ตัวที่ยี่สิบนะครับ ก็วันนี้ก็ต้องบอกว่า ต้องยี่สิบตัวก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวครั้งต่อไปนะครับ เราจะมารีวิวส่วนที่เหลือกัน ก็สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับก็เข้าสู่ อี พี สุดท้ายของการรีวิวของเล่นโมเดลสัตว์ป่ามาใหม่นะครับ ก็อย่างที่พูดกันไปนะครับ ว่าของเล่นชุดนี้เป็นสัตว์ตัวเล็กๆนะครับ ไม่ได้ใหญ่อะไรมากมาย แต่ว่าก็ครอบคลุมสัตว์หลายชนิดเลยนะครับ ก็มาดูที่ตัวแรกเลยดีกว่านะครับ ตัวแรกนี้ก็คือนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คือตุ่นปากเป็ดนะครับ นี่อาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ เพราะมันตัวเล็กมากจริง ก็มือถือก็ซูมไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ กล้องของเรา ก็ภาษาอังกฤษของมันก็คือ platypus นี่นะครับ ชื่อภาษาอังกฤษของมัน platypus ผมก็สำเนียงไม่ค่อยเท่าไหร่เหมือนกันนะครับ ก็ขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วย ก็ตัวต่อไปนะครับ จะเป็นเจ้าตัวนี้นะครับ มันก็คือเจ้ากิ้งก่าบาซิลิสนะครับ Basilisk Lizard นี่นะครับ ชื่อภาษาอังกฤษมัน ก็ขออภัยด้วยนะครับ สำเนียงอาจจะไม่ค่อยได้เท่าไหร่ Basilisk Lizard ก็คือ Basilisk Lizard นั่นเองนะครับ กิ้งก่าบาซิลิส ตัวต่อไปดีกว่านะครับ นี่เจ้าตัวนี้ น้องๆหนูๆน่าจะรู้จักกันนะครับ นี่มันก็คือกระรอกนั่นเองนะครับ กระรอก ก็ squirrel นี่นะครับภาษาอังกฤษ เจ้ากระรอกนะครับ มาดูตัวต่อไปกันดีกว่านะครับเดี๋ยวขออนุญาตวางให้ยืนก่อนนะครับ มันยืนได้ตัวนี้ นี่นะครับ กระรอกตัวต่อไปนะครับ เจ้าตัวนี้ก็คือ กวางอีกตัวนะครับ แต่ว่าเจ้าตัวนี้เป็นกวางมีชื่อเหมือนกันนะครับ อยู่แอฟริกา มันเป็นกวางคูดูนะครับ สังเกตง่ายๆเขาของมันนะครับ จะยาวแล้วก็แหลมมาก ก็คูดู ชื่อภาษาอังกฤษของมันก็คูดูเลยนะครับ ตัวนี้ ก็ผ่านไปอีกตัวแล้วนะครับ ใกล้จะหมดกันแล้ว มาดูตัวต่อไปกันดีกว่านะครับ ตัวต่อไปของเรานะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นะครับ นี่เจ้าสมเสร็จนะครับ ภาษาอังกฤษก็เรียกว่า tapir ก็น่าจะสำเนียงน่าจะได้อยู่นะครับเพราะเปิด Google มาเหมือนกัน นี่ tapir สมเสร็จนะครับ สัตว์เอเชียเรานี่เอง ก็เสี่ยงสูญพันธุ์อยู่เหมือนกันนะครับ เจ้าตัวนี้ มาดูตัวต่อไปกันดีกว่านะครับ เจ้านี่เองนะครับ เจ้าตัวกินมดนะครับ เจ้าตัวนี้ เจ้าตัวกินมดขออนุญาตลองซูมดูหน่อยนะครับ นี่ ก็นี่ไงครับ เจ้าตัวกินมดของเรา ก็ภาษาอังกฤษก็คือ anteater ก็เนี่ยนะครับ เจ้า anteater ของเรานั่นเองนะครับ ตัวกินมด เจ้าตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับ มาดูตัวต่อไปดีกว่านะครับ เจ้าตัวนี้ ก็จะเป็น นี่นะครับ เป็น anteater อีกตัวนะครับ เจ้าตัวนี้ แต่ว่าเจ้าตัวนี้จะเป็นตัวกินมดมีหนามนะครับ ก็ภาษาอังกฤษก็ spiky anteater ก็มันจะมีหนามอยู่นะคล้ายๆเม่นนะครับ เจ้าตัวนี้ อ้าว มาเหลือเหลืออีกกี่ตัวนะครับ เหลืออีกสี่ตัวแล้วครับ นี่นะครับ ตัวต่อไปของเราก็จะเป็นหมี ตัวนี้ดูไม่ออกเลยครับว่าสายพันธุ์ไหน เราเรียกว่า bear ไปเลยแล้วกันนะครับ bear ก็ภาพรวมๆก็คือหมีนะครับ อาจจะเป็นหมีควายหมี ขอหมีอะไรก็ว่าไปนะครับ ก็ตัวนี้ยืนไม่ได้นะครับ ยืนแล้วล้ม นี่เมา มาดูตัวต่อไปกันดีกว่านะครับ ตัวนี้นะครับ มันคือเจ้าตัวนิ่มนะครับ เดี๋ยวลองซูมดูหน่อยนะครับ นี่กล้องกล้องมันก็เนี่ยใกล้เกินมันก็ไม่ค่อยชัดนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คือตัวนิ่มอาร์มาดิโล อาร์มาดิโลนั่นเองนะครับ ก็โอ้มีเยอะเลยนะครับสัตว์ ตอนนี้ผ่านไปแล้วเอ่อยี่สิบแปดตัวนะครับ ตัวที่ยี่สิบเก้านะครับ ก็หน้าตาคล้ายๆกับตัวข้างหลังนี้หรือเปล่าครับนี่ เจ้าตัวนี้ก็คือกอริลลานะครับ แต่ตัวเล็กกว่าเยอะ กอริลลา นี่นะครับกอริลลาตัวนี้ยืนได้นะครับ โอ้มากันเยอะเลยนะครับ ตัวสุดท้ายดีกว่านะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือนกกระยางนั่นเองนะครับ ภาษาอังกฤษก็เรียกว่า egret egret นี่นะครับ เจ้านกกระยาง ก็ มาดูดีกว่านะครับว่า มีกันกี่ตัว ลองนับกันดูดีกว่า ขออนุญาตนับแป๊บนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ ก็ ก็สามสิบตัวนะครับ ตามที่นับจริงๆด้วย ก็ ของเล่นชุดนี้ก็ถือว่าครบชุดมากเลยนะครับ มีสัตว์ต่างๆจากทั่วทุก ทั่วทุกทวีปเลยดีกว่านะครับ บอกกันอย่างนี้เลย ก็สำหรับน้องๆหนูๆนี่เอาไว้เรียนรู้เพื่อ เพื่อพัฒนาภูมิปัญญาสมองอะไรก็ผมว่าถือว่า ถือว่าโอเคนะครับ ใช้ได้เลยชุดนี้ ก็ขอบคุณที่ติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวมีอะไรเราก็จะมารีวิวกันเรื่อยๆ ไม่ต้องกลัวว่าเราจะทิ้งกันไปนะครับ ก็ฝากติดตามช่องกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ